ปวดตรงนี้คืออาการปวดหลังหลายคนประสบปัญหาแบบนี้ บริเวณที่ปวดจะรู้สึกแข็งเกร็งมาก โดยเฉพาะเวลาที่นั่งนานๆจะยิ่งรู้สึกปวดมากขึ้น และอาจมีอาการปวดลามไปถึงขา และรู้สึกตึงๆที่ด้านในของสะโพกด้วยค่ะที่จริงแล้ว บริเวณที่คุณปวดนั้นเรียกว่าข้อต่อกระดูกสันหลัง อยู่ระหว่างกระดูกสันหลัง และกระดูกเชิงกรานข้อต่อนี้ล้อมรอบด้วยกล้ามเนื้อ และเอ็นลึกๆที่เคลื่อนไหวได้ในชีวิตประจำวันเมื่อเรามีท่าทางที่ไม่ถูกต้อง หรือใช้แรงผิดวิธีการเคลื่อนไหวตรงนี้ก็จะถูกจำกัด และเมื่อคุณลุกขึ้นเดิน หรือขยับตัวบริเวณนี้ก็จะถูกกดทับ และกล้ามเนื้อ เอ็นที่เชื่อมต่อระหว่างสองส่วนนี้จะถูกยืดทำให้เกิดอาการปวดแม้แต่โรคหมอนรองกระดูกสันหลังที่ร้ายแรงที่สุดก็ยังกลัวมันเลยล่ะค่ะ ฉันรู้สึกสบายตัวขึ้นมากในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาฉันเป็นโรคหมอนรองกระดูกสันหลังมานานหลายปีแล้ว นั่งแป๊บเดียวก็ทนไม่ไหวแถมยังไม่สามารถโค้งหลังได้ ไม่ต้องพูดถึงการทำงานเลยค่ะฉันใช้ไปสิบ
เยอะไปด้วยซ้ำเจ็ดกล่องก็พอห้ากล่องก็เพียงพอแล้ว ค่ะเริ่มใช้เลยนะคะวันนี้ขอเน้นอีกครั้งค่ะโรคหมอนรองกระดูกสันหลังอาการปวดหลังอาการปวดลามอาการปวดตะโพกอาการปวดหลังอาการบวมที่หลังถ้าเป็นโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเส้นประสาทจะถูกกดทับทำให้เกิดอาการปวดเส้นประสาทสะโพกปวดขาปวดเมื่อยล้าที่ขาชาที่ขาและบวมที่ขาฉันไปรักษาหลายที่แล้วแต่ก็ไม่ดีขึ้นอย่าเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะคะใช้แผ่นแปะรักษาของเราค่ะเป็นสินค้าแฮนด์เมดได้ผลดีมากแต่ก่อนมีขายเฉพาะในพื้นที่เท่านั้นอาการปวดหลังปวดสะโพกปวดขาและอาการชาที่ขาที่คุณเป็นมานานหลายปี สามถึงห้า ปีหรือแม้กระทั่ง สิบ ปีสามารถบรรเทาได้ด้วยแผ่นแปะรักษาตัวนี้ค่ะได้รับการรับรองมาตรฐานทางการแพทย์อย่างเป็นทางการระดับสองเป็นผลิตภัณฑ์บรรเทาอาการปวดหลังและขาผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่และการแพทย์แผนจีนดั้งเดิมออกแบบมาเพื่อการรักษาอาการบาดเจ็บที่หลังโดยเฉพาะใช้ก่อนนอนแล้วแกะออกตอนเช้าใช้ได้ผลดีแบรนด์ใหญ่น่าเชื่อถือกว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมจัดส่งฟรีถึงบ้านค่ะ